อะ อ่ะเชิญครับ <laughs> ในเกาะทุกสถานการณ์เลยป่ะเนี่ย แหมไม่ทันเลยเนาะ รถผมไม่เยอะแล้วเนี่ย จะเล่นละครแล้วเหรอ
น้องนุ่นทำไมไม่เต้นเลยลูก จะถ่ายมันถ่ายยากมันต้องถ่ายอย่างนี้เลยโอ้ยเตี้ยด้วยเร็ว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 แล้วกล้องหน้ากล้องหน้า
เร็ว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 
ทำไมต้องทำตัวสูงด้วย นี่ รูปหนึ่ง
ขอบ
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
นั้นนี้รออยู่ อ่ะแล้วนุ้ย
ไปยากไปยากไปไม่ได้ นู่นเดี๋ยวตั้งอยู่
อ้าว
โอ้ยจะทำอยากได้ท่าแอปเบลอ่ะ
เอามันไม่ทำมันถ่ายไม่ได้นะนุ้ยไปที่ อะไรวะ
คือออกมาก่อนเรา
มาอีกอีกอีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เสียงรถเหรอ
อืม เอาอีกอีกโอ้โหไฮโซ นิดหนึ่งนิดหนึ่งโอเค
ซื้อได้
พี่น้ำเขาถ่าย หนูถ่ายฉันก่อน
เดี๋ยวอะไร
น่ารักน่า
ทั้งวันไม่ยอมช่วยร้องวันนี้
ขึ้นไปเต้นแล้วไง พี่น้ำหนูขอคลิปให้ครูเมย์หน่อยค่ะครูเมย์เป็นคนแพร่ที่มาบรรจุครูที่โคราชแล้วก็ไปคุมสอบโอเน็ต อธิบายได้ไหมวะ
เออแล้วเออแล้วแล้วครูจะอยากได้คลิปพี่เหรอ
ค่ะครูฝากมาบอกว่ารักพี่มากที่สุดบอกว่าครั้งที่แล้วที่พี่มางานเช็คครูเขาก็งานมันครูครั้งนี้ก็คุมสอบโอเน็ตค่ะ ค่ะ ครูเมย์ค่ะ
ครูอะไรนะ
ครูเมย์แต่เดี๋ยวขอคิดก่อน
เมด
ครูเมย์
เมดครูเมดอะไรประมาณนี้ป่ะ
ให้น้องดาให้น้องดา ให้น้องดา ให้น้องดา
สวัสดีค่ะ โอ้โห เวลาเราไม่ค่อยตรงกันเลยเนาะไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันหลังมาเจอกันเดี๋ยววันหลังมาเที่ยวโคราชเราก็มาเจอกันนะบ๊ายบาย น่ารัก
ไม่รู้ได้ประมาณเยอะมาก
เต้นนี้เพื่อเธอ พี่เต้นนี้ได้เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาไปเต้นใหม่ เต้นใหม่รอบนึงเต้นรอบนึง
เด็ก
น้ำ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  เข้าสามหกศูนย์นะ ได้ ลบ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 เลยค่ะ ไม่มีใครสนใจตรงนี้ละอยู่ตรงนี้
อ่ะแพน
เลยไงไม่ใช่นักเลงที่ไหน เลยไงจะไม่ได้เหรอ
ไม่ร้องไม่ดังค่ะ
อะไรนะพี่
น้องดาน้ำพูดอย่างนี้ไหม
น้องดาแล้วเราไม่น้ำ อุ้ยน่ารักน่ารัก
ไม่ไม่ไม่ไร
นางแมวยั่วสว่าง
ลูกสาวฉันอยู่ไหน
อยู่ไหน
อะไรเมื่อกี้เรียกขึ้นไปเต้นก็ไม่ยอมเต้น นี่ไม่ชวนมาของมันมา
น้ำรักนะ แฟนไงจะไปล่ะ
เลิกแล้ว
ไม่เลิกไม่เลิก
ยังยังยังให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
นี่มาได้โอกาสแล้วเชอรี่อ่ะเออ
ไม่ได้บอกเชอรี่เราคบซ้อนไง
เป็นคนหลายใจอ่ะคนเจ้าชู้ แย่เมื่อกี้ก็ไปควงกับนางแบบ
เออเป็นไงเจอนางแบบ
เขินด้วย
รู้สึกไงเจอนางแบบ
เก่งมากเลยอ่ะ
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก
สูง
สู้ไม่ได้
เขาใหญ่อ่ะ
เขาใหญ่ดิมเตี้ยดิ
แต่มีใครเป็นคนโคราชไหม
เขาค่ะ
เออนี่ยังไม่ถ่ายเลย จะให้คนโคราชถ่ายรูปก่อน ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่คนโคราชค่ะลงไปค่ะ
เซลฟี่
ไอ้นี่แกจะมาขอฉันเซลฟี่ทำไม ฮะ แม่บอกว่ารอคนมาติดให้อยู่เนี่ยค่ะไม่รู้ใครจะติดให้ดีอ่ะ
น้ำใส่วิกแม่ น้ำใส่วิกแม่
นั่นไงผมสั้นอ่ะลองเกลียด
น้ำใส่วิก แตงโมแตงโมแตงโม ใหญ่ว่าน้
อย่า
ำเอาอย่าว่า
อย่าว่าน้
เนี่ยต้องเก็บเกี่ยวแล้วนะเดี๋ยวกลับไปก็ไม่
ำน้ำสา แก
โยนไปเลย
ฉันจะโยนให้แล้วเนี่ย
น้ำ
น้ำน้ำอย่าแกล้งน้ำพี่แบด
ขอจานปัด
ได้ได้
โตเกียวบานาน่า
อ๋อหนูเห็นพี่เปิ้ลเขียนว่ามีคนลืมเอาไว้
นี่แหละ
นี่แหละลืมไว้ใช่ไหมคะ ทำไมต้องหลอกเขาด้วยว่าจะไม่มา มากันยังไงอ่ะ
กลับ
หลอกมันวะ
เขาก็บอกว่าเจอกันโคราชป่ะวะเชื่อคนง่ายเนอะ น่ารัก
พี่ปิ๊กอยู่ไหนอะแม่ พี่ปิ๊กอะ พี่ปิ๊กอะ พี่ปิ๊กอะ
เอาของไปเก็บแล้วเปล่า
พี่ปิ๊กอะ
เขาพูดว่าเอาของไปเก็บนี่ก็
เดี๋ยวว่านะเดี๋ยวเอาของไปเก็บด้วย
อย่าใช้น้องดิ
อย่าใช้น้องได้ ใครขโมยแอด เข้ามือเลยอ่ะดูดิ
ใส่ไม่ได้ค่ะใหญ่เกิน หัวนม อืม ลึงแล้วลึงแล้ว การถ่ายรูป
ไว้เมียฉันเหรอ
เป็นการถ่ายรูปที่ยากมากเลยจริงๆ
ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วดูแพง
ไม่เมฉลาด
ชื่อว่ากากดอย กากดอย สวัสดีค่ะ ไม่มีใครจะอุดหนุนมากเลยใช่ไหม
แต่เขาไปซื้อมาแล้วนะ เมนะเมเมมีตังค์ให้เมให้เมซื้อดิ
ฮะ
ให้เมซื้อดิ
เมเมแม่ของที่ละที่แพงที่สุดเลย
ให้เมซื้อ
มีอยู่ห้าบาท โอ้ย เสร็จแล้วก็ช่วยกันโฆษณาเลยนะคะ
ชื่อร้านอะไรนะคะ
ทริน
ฮะ
แม่แม่เอาหัววุ้นไปบังชื่อร้านทำไมอ่ะ
ชื่อร้านอะไรนะคะครีม ส่งฟรีกล้องไหม
ชื่อฟริน
เนี่ยจี้หมอค้างนะวันนั้นจี้หมอตะค้าง
ได้เลยน้ำชอบ
เป็นแบบฝรั่งเศสนิดนึง
เด็กที่ไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเม
อุ้ย
มันตกหมด
ฮะเดี๋ยวมันจุ่ม
มาจากไหนอ่ะ มากับใคร
อะ
มากับใคร
มา มา มาคนเดียวนี่แหละ
ฮะ
มาคนเดียว
มาใครก็ได้โตแล้ว
ใช่เหรอ ไม่ขับรถมาเหรอ
ใช่
คนเดียว
อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านไง
เออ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 แล้วอยู่ตรง
กอล์ฟร้องเพลงอยู่ข้างบน
อ๋อใคร อ๋อใช่ทำไมไม่ยอมลงมา
มันลงมาแล้ว
ก็หนูไม่เห็นน่ะหนูเห็นแต่พี่กิฟ
เฮ้ยน่ารัก
เห็นพี่กิฟใช่ไหม
กูนี่แหละบอก ดูดิน่ารัก ของแฟนนะตรงนั้น เอาลิ้นไก่เอาลิ้นไก่เอาลิ้นไก่ลิ้นไก่ ขนตาดีดแล้วนะ
ไหน
ไม่ดีดไม่ดีดไม่ดีดนิดนึง
ไม่เดท
เรามาอะไรนะนั่นนี่ เออ ไม่ชอบเลย
แป๊บนึงเมย์อันเก่ายังไม่หมดเลยเมย์
ด่ามันด่ามันด่ามัน ไม่ชอบเลย
ปรวิน
อะไรนะพูดอีกที
ชื่อปรวิน
กรีนพอนเดลินพอนเดลิน
น้าชายชื่อพรวิน นั่นก็คือชื่อแม่ชายเองห้ามบอกชื่อแม่นะ
กรีน ใครคือนัทไม่ใช่ อะไร มันอะไร
ไม่ใช่ของเขา
ใช่ใช่ใช่
ใครที่มาเมื่อกี้ อะไรนะคะ
เพจคืออะไร
อีฉาอีฉาอีฉาอยากถ่าย
คลิปให้น้องต้อง
น้องต้อง
ไอ้แบบนี้
อยากถ่ายอยากถ่าย
ไม่ถ่ายกับอายุใกล้กันแค่นั้นแหละไม่ไม่ไม่
เอางอนงอน
ไม่ใช่ไม่ได้งอนก็เรียกมายืนตรงนี้เขาถ่าย จะได้ได้รูปสวยๆไปใช้อีกหลายเดือน
ขอคลิปขอคลิปขอคลิป
ขอคลิปไม่ขอฟรีขอคลิป
ขอคลิปอะไรอีกอ่ะ
ให้น้องต้องน้องต้องจะสอบ midterm อาทิตย์หน้า
ฮะ ไม่ต้องฉันเห็นแกบ่อยมากแล้ว แกเห็นฉันตั้งแต่ก่อนจะเป็น เอ เอฟ แกควรจะพอใจแค่ตรงนั้นละ
นี่น้ำไม่มีเหนียวแล้วอ่ะ
มี
แต่บางมุมอ่ะมันจะมี สามชั้นนั่นน่ะ แต่ลูกกระเดือกใหญ่มาก
สวัสดีน้องต้องจะสอบ midterm แล้ว ก็ควรอ่านหนังสือและไม่ต้องมาติ่งแล้ว แล้วแกก็จะ happy กับผลสอบแกแล้วแกค่อยมาหาใหม่โอเค bye
แต่หลอนเลยที่ติดวิก
ครับ ไหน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  ไม่ได้ยินนะพี่เปิ้ลอะไรเอาใหม่
เออน้องน้ำ
เออน้อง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 
เป็นการถ่ายรูปที่ดูแพง ทำไมถ่ายแต่ไม่ถ่ายน้ำอ่ะ
โอ้ยดีพูดละ โอ้ดูหน้าเออของใครอ่ะ โอ้ยมือเปียก
ไปซื้อของมาชินี ได้กอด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 ดาก็ได้
น้ำไม่ห่วงน้องเหรอ ทำไมมัน ได้ใช่ ฮะ
ค่ะ ไอ้นู่นเร็ว เดี๋ยวก็มาอีกโอ๊ยอะไรเนี่ย หืม อะไร เออเร็วๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะกลับแล้ว กลับพร้อมกันเลยแล้ว ขอบคุณค่ะ มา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  น้องน้ำเลี้ยงข้าวก่อน น้ำเราต้องเก็บแต้มใช่ไหมวันนี้ น้องน้ำวันนี้เก็บแต้มใช่ไหม อาทิตย์หน้าไม่ ใช่ เก็บแต้มวันนี้ ฉันจะหนี
พี่น้ำคะเซ็นให้
บอกไหนบ้าง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะใช่ไหม ใช่ไหม ชอบ คนดีเลยอ่ะ ไหนไหนกล้องไหนกล้องไหน กล้องนี้หรือกล้องนี้ กล้อง
ถ้าใส่นี้จะสวยปะ
ดูน้ำแม่อันนี้นะ
น้ำที่ถ่ายด้วยเดี๋ยว
ไม่ล่ะไปไหนพี่ฟ้า
เดี๋ยวเราเจอกันก่อนแต่ที่ไม่ตาม
กล้องไหน เฮ้ย นี่ไงเหมือนเรื่องบ่วงหงส์อ่ะมีเข็มกัด เฮ้ยบ่วงหงส์มีเข็มกัดใช่ไหมก็ซื้อไป อินเทรนด์
ไปรักไปเลย
นี่ไงเข็มกัด
อะไรมาก
ได้ครับเหรอ อ๋อพี่ถ่ายให้น้อง ได้ครับ กำไรมากกำไรมาก อันนี้บวงหงส์อันนี้บวงหงส์ บวงหงส์ อันนี้บวงหงส์ปะ บวงหงส์
เอาแบบวงหงไงอันนี้อินกำไรมากอันนี้อินวงหง แต่วงหงยังไม่ได้
เออใช่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะละคร on air แล้วเดี๋ยวมันดังนะแล้วจะไม่มีเข็มกลัดหงไว้ขายแล้วมั้ง
นี่มันนกยูงไหมล่ะ
จะให้ติดไปเรียนเหรอ ถ้าดังอย่าทิ้งแฟนนะ
เออแฟนเก่า
ทิ้งไปแล้ว ยังค่ะบอกให้โอกาสไง
มีแฟนเสี่ยวอย่างเงี้ยแล้วค่ะเบื่อ
แต่น้ำแล้วนางแบบคนนั้นเอาไงอะชุดสีเนื้อ
น้ำน้ำไม่
น้ำนางแบบ
ไอ้ได้
ได้ครับเข้าไปเลยเข้าไปเลย น้ำถ่ายรูปกับน้องเขาหน่อย
ขอบคุณค่ะ
มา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 
พี่กอบไม่ยอม
อันนี้ก็ได้
จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันถามแม่ก่อนถามมาดิ
พี่คะขอคลิปพี่น้ำ
หลอกเหมือนกัน
คลิป
หาเรื่อง
คลิปอะไรอ่ะหนูจะสอบเข้าธรรมศาสตร์ปีหน้า
เขายาว
แบบบอกน้องเขาเลยดิบอกน้องเขาเองเลย
อ่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ต่อตรงนี้
หนึ่งสอง มึงอะไรกับผมกูล่ะ ไปยัง น้ำเข้าไปของเรา น้ำทำไมสวยจัง ใครถ่ายให้
ทำไม ไหวอ่ะ
เป็นหมูดีไม่เจ็บหรอก
น้องน้ำน้ำ
ระเบิดหูเจ็บกว่า
น่ารัก
น้องดา
น้ำน่าน้ำน่ารักสำหรับพี่อ่ะ
น้ำสวย น้ำคนสวย
อย่าไปเชื่อ
เจาะหูแล้วเหรอดีม
เฮ้ยชื่ออะไรวะ
ดีมไงจะใครล่ะ
ดีมไงจะไม่ได้เหรอ
โอเค โอเค ต้องรีบไปแล้วค่ะ
ดีมันเจ็บปะอุ้ย
ดีมทำอะไร
ทำอะไรดีม
ดีมดีมทำอะไรอะดีม
ดีมทำร้านน้ำทำไม
ทวิตเตอร์เจ้าหมูน้อยค่ะแฟนค่ะ ไปไหนอะไปด้วย
อุ้ยอุ้ยขี้มูกนะ ขี้มูกติดหน้าคนปีแล้วครับ ขี้มูกน้ำนะพี่ต่อยนานๆทีน้ำจะควักมาปกติมี
ปกติกินเองด้วย
ถ้าหนูตกอะต้องจัดการ
ค่ะ
เดี๋ยวลองนอกเลยครับเดี๋ยวมาตรงนี้ครับ
ไปครับเดินไปกลับดีๆนะ ค่ะ เอามา
น้ำบาย
อย่าตีน้ำรักน้ำรักปลารักปลาด้วยค่ะ
น้ำขอลาเด็กสามเดือน
อ้าว ไม่อะไรอ่ะ เรียกน่ากลัว บ้านกับชอบอยู่ป่ะ
สวัสดีครับ
น้ำบาย เจอกรุงเทพ
ค่ะปลอดภัยค่ะคุณแม่
บ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกันรอบหน้านะ
ขอบคุณนะคะ